นี่ครับนี่ครับ
อ้าวสาธุ
โอ้เลย
ให้เห็นหน้าชัดๆไง
ไม่กัดคอแล้ว
นี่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 
เขากราบสวยนะคะเมื่อกี้กราบ
<laughs>
นี่นี่ต้องดู
มีอะไรบ้าง
บัวกินอะไรคะของ
กินอะไร
โอ้โหนี่ของกรอบๆนี่ชอบของกรอบๆนี่
บัวชอบกินนี่เหรอ
เออ
กินอะไรบ้าง ทีมกินอะไรครับ นะเป็ดกินแต่ข้าวเหรอ นะติวติวกินได้เหรอกินข้าวกับน้ำแกง
กับแกง
โอ้ยกิน
เด็กเล็กบอกว่าเห็นเกาหลีมาสักทีรอนานแล้ว
ฮะ
เด็กเล็กอ่ะเห็นเกาหลีมาสักทีนึง
อยากเห็นคนเกาหลี อยากเห็นคนเกาหลี
ดารามา บอกเกาหลีมาได้ถึงดารา
นึกถึงดาราเกาหลีเลย เด็กๆเขารู้จักดารา
แต่แกจังกึม
เอาไปอยู่ไม่อยู่ไม่อยู่
อ้าวเดี๋ยวทับ
เอ้ยเดี๋ยวทับแบนนะ
นี่แมว นี่แมวนี่แมว สหาย ไหน เน่เน่ อันยอง อันยอง ไปยอง เรียนภาษาเกาหลีเลยภาษาเกาหลีอ่ะ นี่คนเกาหลีมาเลย
เตรียมพร้อมพวกเรามัน เด็กพวกเราก็ทันสมัยทันเหตุการณ์ โอ้ยเหลือเยอะแยะเว้ย ต้มจืด
คนนี้รู้จักเขาบอกคนนี้
นี่ต้มจืดนะบางคนมาหมดต้มจืดเลย
แกงคั่ว
โอ้ยนี่โอ้ยก็พอกันไม่เหลือแพง เยอะ เยอะด้วยกันทั้งคู่
อ้าวทิ้งแล้วทิ้งแล้วเนี่ย นี่ของแท้นี่เหมือนแล้วเนี่ย
<laughs>
แกงถั่วแกงถั่ว
โอ้ยแกงถั่ว ต้องหม้อแบบนี้เนาะแกงถั่ว
ต้องตุ๋นครับต้องตุ๋น
เอาเลยเอาเลยเอาเลย เอาเลย อ่า
ข้าวต้มค่ะฝีมือป้าแจ๋วค่ะ
โอ้ยข้าวต้มซื่อๆไว้บ่มีหยัง
เวลาสนุกสนาน
ไปแล้วไปแล้ว
อ้าวเต็มเต็ม ยาว วงน้อยน้อยน้อย
โน่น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 
กินที่เดียวอ่ะ
วง โอ้โห วงนี้น่าสนุกเว้ย ฮะวงนี้น่าสนุกเว้ยโอ้โหวงใหญ่เลย ฮะวงนี้วงใหญ่เลยน่าสนุกเว้ย
กินข้าวกับพี่เขาเหรอ
เนี่ยทิ้งแล้วเนี่ยทิ้งแล้ว
อ่าทำไมทิ้งช้อนนะ
กล้วยกับขอไปนั่งปิดวง
แน่ๆพูดภาษาเกาหลีพูดภาษาเกาหลีด้วยวันนี้
โอ้โห
ให้
เออเห็นแล้ว
เก่งจะพูดได้หลายภาษา ฮะ
ดีก็เต็มมือ
นี่เตียวไม่กินกับข้าวเลยอ่ะ กินแต่ข้าวกับราด
เตมาพุเต
มาท่านผู้ว่าแคบแคบได้ยังไงอะทำไมท่านท่านท่านว่าแคบแคบ
แคบ
ค่ะแต่ว่าอีกสองคนไม่ได้มากุเตแปลว่า
มีคำแปลด้วยเซมากุเต
เซมากุเต
เซมากุต่อยอ่ะ อ้าวทำไมน้ำมนต์ไม่มีกินเลยเลย อากินย่าง อ้าวทำไมดินสอไม่กินนะเนี่ย
กินแล้ว
กินแล้วเหรอ
เฮ้ยอะไรเนี่ย
เกิดแล้วประทานอาหาร
สาธุ เจ้านายสาเป็ด
ติวทำไมกินแต่ข้าวเฉยๆอะติวอะ
แกงเขาไม่มีอะไรให้กินติวกินเหรอ
แต่อันนี้
ทำไมกินกันน้อยเดียว
อ้าว นี่
ของแท้ของแท้
อันนี้ตำนี่ตำก็ตำ
อันนี้ตำค่ะ
คุณดา
ท่านก็ตำนะครับไม่รู้นะครับเนี่ย
ฮะ
ผักแป้นผักแป้น
ผักแป้น ผักแป้นผักแป้น สบายดีน้ำท่วม สบายดีน้ำท่วม
อ๋อ ทำอะไร
สบายดีน้ำท่วม
เลี้ยงแขก นี่อะไร แขกไปเลี้ยงเกาหลีอะไรอ่ะมะม่วงครับ
โอ้ยมะม่วงทำไมมันลูกเงินน่ะ มะม่วงเหี่ยว
นี่ลูกตาล
โอ้ยมีทุกมีทุกมีทุกมันเลยเว้ย
มันหนีน้ำค่ะท่าน
มันหนีน้ำ
มันหนีน้ำมา
โอ้ยหัวปลดเป็นแหลดเว้ย
ไอ้ตรงนั้นน่ะ
มันยังไม่เป็นหัว
เออหัวปลดเป็นแหลดโอ้ยอย่าบ่จะเป็นหัวเลย หนีน้ำ อ้าวนี่หมดวาระแล้วเหรอ นี่ยังต้มอยู่เนี่ยต้มอะไรอ่ะ ต้มบักแซว เฮ้ย
ต้มไม่ดองครับ
ใช่
ต้มก่อน
ต้มบักแซว
ต้มต้มดองครับไม่ต้มมันไม่ได้
โอ้ยนี่ขนาดนี้เอาคนยกมาได้ต้องใส่อันนี้นี่ เออ
ทำไมต้องต้มอ่ะ
น้ำ
เอาฟอง
มะกอกน้ำหมักแซวมะกอกน้ำยัง หมักแซว
อันนี้ยังอยู่เยอะมากนะไม่ใช่แค่นี้นะคะ มีทั้งหมดมีสามแปลง ปลูกเป็นจังหวะ
เฮ้ยเจ้านี่ มาวิ่งเฉยเลยเจ้านี่
กินได้ทั้งปีเลยเนี่ย
คือคือมันมันเป็นระยะระยะปลูกไว้ข้างนอก ที่ที่เขาให้อ่ะติ่งจาโต้อะไรพวกนี้เขาให้เราทำเราก็จะปลูกไว้เนี่ยไว้ทิ้งไว้เราไปเอาเป็นระยะระยะ
ไปปลูกอันนี้
พวกเราเลยท่านไม่ใช่แอดแล้วนี่มีเนี่ยหลังบ้านแม่ทูกก็มียังไม่ทำอะไรเลยยังไม่แกะเลยแล้วตอนนี้ก็จะเอาต้นมันทยอยไปตามที่ข้างนอก ไอ้นี่มันเน่าแล้วนะ เยอะแล้วล่ะ
น้ำตาล
ไอ้เจ้านี่มันก็ไม่ไปไหนเนี่ยโอ้ยดูดิเนี่ย
ข้าวนี่ไม่ใช่น้ำตาลข้าว นกเรา นกเขาไม่อยู่
นกเรา ของเขาแต่เก่าก่อน
กี่ยก
เอากลับแล้วกลับแล้ว
กลับแล้ว
กลับแล้วกลับอีกเอา
กราบนมัสการครับ
เอาสาธุ
กราบสามรอบ
โอ้โห อะ
ข้าวจี่ยังไม่ได้ใส่น้ำตาลนะ มีน้ำตาลอยู่แล้ว น้ำตาลตัว
สบายดีน้ำท่วม อาสาธุ อ้าวสบายดีสบายดีสบายดี สบายดีน้ำท่วม สบายดีน้ำท่วม
ไม่มา เกาเหลา
มันยืดน้ำ
นี่ผักบ้านลาดนะสวยมาก
ผักบุ้งยืดน้ำ
เนี่ยเขาบอกว่าผักปลัง
ปลังผักบุ้งไง
พ่อท่านว่าผักอะไรคะ
ผักบุ้ง
ได้สิบคะแนน
วุ้ปลอม
ไม่ใช่ผักปลัง
วุ้ปลอม
สองคน เอ่ออีกก็บอกว่า
ที่ไหนจะไปเก็บ
บุ้ง
อ้าวก็ผักบุ้ง
อยู่อยู่อยู่เก็บในตู้ค่ะท่าน
เหรอ
เก็บในตู้
สบายดีน้ำท่วม
จริง
โอ้หมดแล้วนะ
ไหน ฮะ
มาแขกเตรียมรับแขกแล้ว ก็รอครับ
อ้าวมันไปแรกก็เดินไปนั่งพอดี
ไม่เห็นนั่งตรงนู้นอ่ะ
ฮะ แสดงดี
เกาหลีแม่เรียกว่าเขาเป็นแขกเป็นไงเขาเป็นเกาหลี
ไปโชว์เขา
เกาหลี เขาเรียกเขาแขกได้ไง
เกาหลีไหมเกาหลี
สบายดีน้ำท่วม อ่าแล้วนะเรานั่งที่ไหนนี่ไม่เห็นมีมานั่งให้นั่ง
มีมองนาง
ที่จะนั่งมีนั่ง
ให้เรานั่งที่ไหน
ไม่ได้เข้าใจท่านนั่งที่ที่ฉัน
ฮะ
นั่งที่ฉัน
โอ้